ผมตาคิวผมแล้วนะครับเดี๋ยวขอเปิด ChatGPT ก่อนนะครับ
อะฮะ
เดี๋ยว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 
<laughs> ล้อเล่นครับ
เดี๋ยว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 
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เอ๊ะอันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
คือเรื่องมันต้องเริ่มเล่าตั้งแต่สมัยผมไประยองเมื่อไม่พาเออมันเรียกว่าอะไรเมื่อ ไม่นานมานี้ ตอนนั้นผมมีเพื่อนที่ระยองชื่อว่าไอ ไออะไรอะ แป้งกับ
ใช้นามนามสมมุติ
ใครคนหนึ่งอะ แป้งกับนายเออแป้งกับนาย ซึ่งทีเนี้ย ตอนนั้นอะไปแว้นวุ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 ้นอยู่ซึ่งแบบ อย่างมันเลยอะแล้วตอนนั้นอะมันเป็นช่วงประมาณ3 ทุ่มกว่า แล้วอยู่ดีๆไอ้นายมันก็ทักขึ้นมาว่า เฮ้ยไว้ไป เออไม่ไม่รู้จักโรงเรียน ร้างที่หนึ่งปะที่อยู่แถวๆเนี้ย ผมก็สงสัยเพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วไอ้แป้งมันก็เล่าให้ต่อให้ฟังว่าโรงเรียนเนี้ยคือมันมีเด็กหญิงคนหนึ่ง อยู่ห้อง3/7ชื่อว่าพิมพ์เนี่ย หายไปซึ่งล่าสุดจุดที่พบเนี่ย มันคือตรงบริเวณ มันชื่อตึกอะไรตึกศิลป์เดิมสมัยก่อนเขาใช้เรียนศิลปะแต่ตอนนี้ปิดตายร้างไปแล้วไม่เหลืออะไรละมีแต่กระจกกับฝุ่นเบาๆซึ่งแบบ ไอ ไอ้แป้งกับไอ้นายมันก็เรียนอยู่ที่นั่นพอดี ซึ่งรุ่นพี่ทุกคนอะที่แบบ ระหว่างทุกคนเลยอะในโรงเรียนอะมสี่มห้ามหกอะก็ต่างบอกกันต่อๆกันมาว่า อย่าเดินผ่าน ตึกนี้เด็ดขาดไม่ว่าจะแบบซอมบี้ไล่อะไรเงี้ยอ้ายแล้วแบบต้องเข้าที่เนี่ยคือห้ามเด็ดขาดเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทีเนี้ยก็เลยลองขับรถไปดูแวะไปดูด้านหน้า แล้วก็แบบ อะไรอะ เข้าไปเช็คสภาพแน่นอนที่นู่นนะมันไม่มีใครเฝ้าอยู่แล้วไม่มีอะไรหรอก อืม แล้วก็พอไปถึงที่นู่นแล้วเสร็จแล้วไอ้แป้งมันก็เล่าตำนาน3/7ให้ฟัง เมื่อประมาณ5 หรือ 6 ปีก่อนเนี่ยแหละไม่แน่ใจ2019 2020อะเออ มีนักเรียนหญิงอะที่ชื่อพิมพ์อะอยู่3/7ใช่ไหมเป็นคนเงียบๆชอบอยู่ท้ายห้องเสมอ ตอนแบบมันมีวันหนึ่งอะ ที่แบบอยู่ดีๆ พิมพ์ก็ขอครูไปเข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยไม่ได้กลับมาอีกเลยไม่มีใครรู้เลยว่าแบบเธอไปไหนหาทั่วโรงเรียนแล้วก็ยังไม่เจอหาอะไรก็ไม่เจอกล้องวงจรปิดก็จับภาพอะไรไม่ได้ เพราะสมัยนั้นอะมันแบบ กากกับ 4K อะตึ๊ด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  feeling นั้นเลยอะแบบ มองอะไรก็ไม่เห็น ภาพโง่ๆ 4K FPS 60 แล้วทีเนี้ย โรงเรียนอะก็เลยถึงขั้นแบบต้องยุบ3/7ทิ้งไปเลยอะเพราะว่า เรียกว่าไงอะเรื่องมันหลอนเรื่อยๆมันอะไรไม่รู้อะแต่ว่าแบบมันหลอนเรื่อยๆ จนแบบต้องยุบห้องอะนักเรียนก็ออกออกออกก็ยุบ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 แล้วก็ล้างไปในที่สุด เออ ก็แบบก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร เสร็จแล้วเนี่ยทีเนี้ย ก็ เพื่อนเนี่ยแหละ เป็นอยู่ม มไม่บอกไม่บอก ซึ่งทีเนี้ย เออเรียกว่าอะไรก็ เอ้ยลืมนึกก่อน เออก็ได้ยินใช่ไหมก็เลยถึงชวนมาเนี่ย อืม ทีเนี้ยพอเข้าไปแล้วใช่ไหม พอฝนมันก็ตกพอดีไม่รู้ทำไม อยู่ อยู่ระยองนะแต่ฝนตกช่วงฤดูร้อนอะคิดดูอะ แล้วแบบก็เดินค่อยๆเดินมันจะเป็นแบบ โรงเรียนเก่าต่างจังหวัดอะรู้ใช่ป่ะที่มันเป็นทางไม้ยาวๆอะ แล้วมันแบบห้องเรียงกันไปเป็น20ห้องอะตึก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  ก็ค่อยๆเดินไปไม้มันก็ลั่นอะเอียดอาดเอียดอาด <laughs> ยังหลอนอะ แล้วพอเดินไปเรื่อยๆอะก็เห็นห้องเรียนเก่าๆประตูพังๆโง่ๆอะแบบ เรียกว่าไงอะสะกิดนิดก็หลุดทั้งบานอะ <laughs> เออขนาดนั้นเลยแบบมันหลุดทั้งบานได้เลยอะ แล้วพอเดินไปใช่ปะ มัน อะอธิบายแผนผังก่อน คือโรงเรียนอะมันจะมีสนามหญ้าตรงกลาง แล้วก็ ลืม ตึกยาวเออเรียกว่าตึกยาวแล้วกัน ที่มันอย่างที่อธิบายไปยาวๆแล้วก็ ด้านหลังตึกยาวอะ มันจะเป็นอะไร ศิลป์หอ ตึกศิลป์เก่าอะเออ ที่แบบเอาไว้เรียนศิลปะเก่าๆอะ ก็ค่อยๆเดินไปก็เดินสำรวจตึกยาวไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่พอเดินไป ที่ตึกศิลป์เดิมอะเออศิลป์เก่าอะ ก็แบบเปิดประตูไปอะแล้วมันแบบ ฝุ่นครึ้งโอ้โห ฝุ่นเต็มเลยอะ หน้าต่างหน้าต่างอะ มันจะเป็นเหมือนโกดังอะแล้วก็มีหน้าต่างสูงๆ แล้วก็ตรงหลังคาด้วยอะเพดานเนี้ย แล้วมันแบบแตกหมดเลยอะเศษกระจกเต็มพื้นเลยอะไม่มีใครมาดูไม่มีใครอะไรเลยอะ ก็ค่อยๆเดินเข้าไปอะ ทีเนี้ยก็ไปเจอโต๊ะมันจะเป็นโต๊ะสีขาวๆอะ เรียกว่าไงโต๊ะขาพับอะ ขาพับยังไงอะ ที่แบบตอนประชุมโรงเรียนอะเออเขาใช้กันอะโต๊ะยาวๆอะ feeling นั้นเลยแล้วก็แบบ เรียกว่าไงอะมันมีดอกไม้วางไว้อยู่ ก็ ไอ้แป้งมันนำไปคนแรกเลยมันตุ๊บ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 วิ่งไป ดีแค่ไหนแล้วที่มันไม่ล้มอะมันไปอ่านข้อความบนโต๊ะ ข้อความบนโต๊ะมันก็เขียนอวยพรแบบอะไรแสดงความเสียใจให้กับไอ้พิมพ์อะ ที่แบบมันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ เสร็จแล้วทีเนี้ย เรียกว่าไงอะ ไอ้นายมันก็เรียกกลับเพราะว่ามันตอนนั้นมัน5 ทุ่มกว่าแล้ว เดินทางไปเนี่ย1 ชั่วโมงแล้วกว่าจะกลับมาเนี่ยก็อีก1 ชั่วโมงก็ถึงเที่ยงคืนพอดีเออ นายมันก็อยากกลับบ้านแล้ว แต่ทีเนี้ยไอ้แป้งมันไม่ยอมกลับ มันดื้อมันอยากสำรวจต่อ ทีเนี้ยกำลัง เออ ไอ้นายก็เลยคุยกับ เราเนี่ยแหละว่าแบบ จะกลับด้วยกันนะ จะกลับบ้านกันแล้ว แล้วพอกำลังจะเดินหันหลังแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอะ มันมีเสียงแบบเคาะ เคาะกระจกอะ อย่างที่บอกใช่ป่ะว่ากระจกอะมันอยู่สูงอะแบบตรงเพดานเนี้ย แบบข้างๆกำแพงรอบๆอะแล้วมันแตกๆอะแต่มันมีเสียงเคาะกึกกึกกึก อะทีนี้หลอนเลยฝนก็ยิ่งตกหนาวๆอยู่ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไร แล้วอยู่ดีๆมันมีเสียงแบบเคาะกึกกึกกึกจังหวะนั้นแหละใส่เกียร์หมาสับ วิ่งหนีมาหมดเลยไม่สนอะไรแล้วกลับบ้านนอน <laughs> ไม่เอาแล้วจบแล้วนะครับท่านผู้ชม
ก็เป็นเรื่องที่น่าสยองเหมือนกันนะน่ะถ้าไปในสถานการณ์นั้นจริงๆผมก็น่าจะสับเกียร์หมาเหมือนกันนะน่ะ <coughs>